five minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน ห้า นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เช้าวันที่ หก พฤษภาคมนี้นะครับ อยู่กับเอิร์ธนะครับ เช่นเคยนะครับ กับรายการ five minutes นะครับผม ก็เช้าวันนี้นะครับ เปิดตลาดมานะครับ เป็นสีเขียวเล็กน้อยนะครับสำหรับราคาทองคำเนาะ เมื่อคืนนี้นะครับ ได้มีการทิ้งตัวของราคาลงมานะครับ จากระดับ สามพันสี่ร้อยสอง นะครับ ลงมาต่ำสุดที่ระดับ สามพันสามร้อยสามสิบเจ็ด เลยทีเดียวนะครับ ก็คือตรง demand สุดท้ายที่เราให้ไว้นะครับ มาดูที่ time frame หนึ่งชั่วโมงกันครับ ก็เมื่อวานนี้นะ เราได้ให้แผนโซนไว้ใช่ไหมครับ สรุปก็คือราคาเนี่ยมาพักที่โซนข้างล่างนี้เลยนะครับ เป็นกรอบแนวรับสำคัญของเรานะครับ ที่ประมาณ สามพันสามร้อยสี่สิบ นะครับ ก็มีการหลุดลงมาเล็กน้อยนะครับ ก่อนที่จะมีการดีดกลับขึ้นไป ตอนนี้ก็ดีดกลับขึ้นไปเกือบ สองพัน จุด จริงๆ สองพัน จุดแล้วนะครับ เพราะว่าไปถึง หกสิบสาม แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาอัปเดตโซนกันดีกว่าครับ ว่าโซนไหนเนี่ยจะเป็นโซนที่ น่าช้อนนะครับ แล้วก็โซนไหนที่เป็นโซนน่า sell ลงมานะครับผม โอเค ขออนุญาตลบลูกศรก่อนนะครับ แนวต้านราคานะครับ ผมขอใช้ชุดเดิมเลยนะครับ จะเก็บที่ช่วงประมาณสัก สามพันสี่ร้อยสอง นะครับ จนถึง สามพันสี่ร้อยสิบ นะครับ เหมือนเดิม นะครับ กรอบแนวต้านราคากรอบ sell นะครับ ใช้เหมือนเดิมหมดเลยนะครับ วันนี้ก็คือ สามพันสี่ร้อยสอง ถึง สามพันสี่ร้อยสิบ สามพันสี่ร้อยยี่สิบสาม นะครับ จนถึง สามพันสี่ร้อยสามสิบ และโซนหนึ่งครับ สามพันสี่ร้อยสี่สิบ ครับผม ส่วนโซน buy ของเรานะครับ ก็ยังเป็นกรอบราคา range เดิมนะครับ buy เนี่ย สามพันสามร้อยสี่สิบ จนถึง สามพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับผม อ่า กรอบแนวรับ สามพันสามร้อยหก อันนี้ก็ยังเก็บไว้ใช้ได้นะครับ เก็บไว้ใช้ได้ เพิ่มโซน buy มาอีกโซนหนึ่งนะครับ คือโซนข้างล่างนี้นะครับ นั่นก็คือโซน สามพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ จนถึง สามพันสองร้อยแปดสิบสอง โซนนี้ก็ buy ได้เช่นเดียวกัน วันนี้นะครับเราก็ใช้กรอบราคาเดิมเนาะที่เราให้ไว้นะครับ แต่ว่าเพิ่มโซน buy เข้ามานะครับ โซนล่างอีกโซนหนึ่งนะ เพราะว่าราคาเนี่ยมีโอกาสวิ่งลงได้เหมือนกัน ส่วนตรงนี้นะครับมีการทิ้งตัวของราคาหรือว่า order box มาเนาะ นั่นก็คือโซน สามพันเก้า สามร้อยเก้าสิบสอง นะครับ จนถึง สามพันสี่ร้อยสอง นะครับ ก็ต้องบอกว่าตรงนี้เราไม่ค่อยอยากใช้มากนักนะครับ เพราะว่ามีกรอบบนที่อยู่ในอดีตอะมากกว่านะครับ ไปใช้ตรงนั้นน่าสนใจกว่านะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะให้เพื่อนเก็บได้ตั้งแต่ สามพันสี่ร้อย ถึง สามพันสี่ร้อยสิบ เลยน่าจะ work กว่านะครับ น่าจะ work กว่า แต่ถ้ามองว่าโอเค ถ้ามองว่าราคาเนี่ยจะลงต่อเนี่ย ก็อาจจะต้องมองว่ากรอบตรงนี้นะครับ แนวต้านรับตรงนี้ที่เขาทิ้งราคาไว้เนี่ยก็น่าสนใจ นะครับ ถ้าใครอยากเล่นสั้นนะครับ บริเวณนี้ สามพันสามร้อยหกสิบแปด ถึง สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ ตรงนี้นะครับ ก็ อาจจะ sell สั้นๆได้ อาจจะ sell สั้นๆได้นะครับ แต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็จะไม่มีกรอบราคาไหนเลยนะครับ ที่น่าสนใจและในตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นกรอบที่อยู่บนหน้าจอของเรานะครับ โอเคครับ ถ้าถ้าใครอยาก sell นะครับ รอไปแถว สามพันสี่ร้อย นะครับ ถึง สามพันสี่ร้อยสิบ หรืออีกโซนหนึ่งนะครับ ก็คือ สามพันสี่ร้อยยี่สิบสาม นะครับ จนถึง สามพันสี่ร้อยสามสิบ และก็ สามพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับ หลุดกรอบแต่ละโซนนะครับ ประมาณ สองถึงสามร้อย จุด ยอมไปก่อนนะ รอ buy นะครับ สามพัน สามร้อยสี่สิบ นะครับ ถึง สามพันสามร้อยสี่สิบหก นะครับ แล้วก็อีกโซนหนึ่ง สามพันสามร้อย นะครับ ถึง สามพันสามร้อยสิบ และโซนสุดท้ายครับ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ถึง สามพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด และนี่ก็คือบทวิเคราะห์ราคาทองคำประจำวันนี้ครับเพื่อนๆ ถ้ามีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้ใต้คอมเมนต์นี้เลย หรือใครที่อยากเข้ากลุ่มของเรานะครับ สแกน คิว อาร์ Code ทางด้านซ้ายมือ หรือจะคลิกลิงก์ใต้ description นี้ก็ได้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ